เรื่องของประเทศไทยตกลงมันควรจะเป็นยังไง นะครับเรื่องของ บริการรักษาพยาบาลฟรีไม่ฟรี นะครับโรคประจำถิ่นไม่โรคประจำถิ่นนะครับผมอธิบายหุ้นส่วนเชิงสังเคราะห์นะครับโรคประจำถิ่นเนี่ยมีบางประเทศเริ่มทำอย่างน้อยหนึ่งประเทศแต่ยังคงไม่ประสบความสำเร็จองค์การอนามัยโลกยังคงยืนยันนะครับว่าโควิด สิบเก้า จะติดหนักต่อไปและผมเรียนย้ำและเรียนเตือนเรื่อง บี เอ วัน จะเกิดการแพร่ระบาดนะครับและหนักกว่าเดิมซึ่งตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยออกมายอมรับนะครับว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่า บี เอ วัน นะครับกำลังเป็นปัจจัยที่กำลังเกิดความวิตกและกำลังเริ่มเกิดการแพร่ระบาดอีกระลอก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นความตึงเครียดสถานการณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับยูเครนตอนนี้ก็เป็นอย่างที่ผมว่านะครับโอละพ่อ นะครับรัสเซียบุกยูเครนสหรัฐตอนนี้ก็พลิกลิ้นเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน เริ่มต้นบริษัทบัญชีเจ้าเก่าประกาศ สะบั้น ตัดสัมพันธ์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชี้ไม่สามารถรับรองการรายงานผลการเงินกิจการของอดีตประธานาธิบดีผู้นี้ได้ นะครับบริษัทบัญชีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช้บริการยาวนานขอถอนตัวเสียแล้วนะครับชี้ไม่สามารถ รับรองรายงานการเงินตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาของ Trump Organization นะครับได้อีกต่อไป นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันตอนนี้ก็ดิ่งลงสามดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่ง ทองคำลงนะครับข่าวรัสเซียถอนทหารออกจากชายแดนติดกับยูเครน ราคาน้ำมันขยับลงต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากรัสเซียเผยกำลังทหารบางส่วนกำลังเดินทางกลับสู่ฐานทัพหลังซ้อมรบใกล้ยูเครนการเคลื่อนไหวที่ดูเป็นการปลดชนวนความตึงเครียดระหว่างมอสโกกับตะวันตกปัจจัยนี้ดันวอลล์สตรีทพุ่งแรงและฉุดทองคำปรากฏว่าตอนนี้ก็ต่ำลงนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องแปลกๆงูโผล่ขึ้นมาบริเวณ เที่ยวบินแอร์เอเชียต้องเปลี่ยนเส้นทางไปมาเลเซียนะครับ เที่ยวบินหนึ่งของแอร์เอเชียไปมาเลเซียต้องเปลี่ยนเส้นทางบินหลังพบงูตัวหนึ่งบนเครื่องบินจากคำยืนยันของสายการบินเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ชาวเน็ตแตกตื่นนึกว่าหิมะตกใจกลางเมืองมาเลเซีย นะครับสิ่งที่ผู้คน ชาวมาเลเซียนะครับปรารถนามาโดยตลอดคือหิมะตกและวิดีโอที่ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์เร็วๆนี้นะครับสร้างความฮือฮาแก่ผู้คนในวงกว้างแต่สุดท้ายก็พบว่าปรากฏการณ์หิมะตกในมาเลเซียยังคงอยู่ในจินตนาการต่อไป และ ความจริงมันคือ ฝนตกใน สมาย โมชั่นนะครับเป็นภาพนะที่เกิดขึ้นนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ติดโควิด สิบเก้า ทะลุ เก้าหมื่น คนเป็นที่เรียบร้อยสัปดาห์เดียวเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียว เกาหลีใต้นะครับรายงานพบเคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พันใหม่นะครับรายวัน เก้าหมื่น กับ สี่ร้อยสี่สิบสาม รายสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ท่ามกลางการระบาดตัวกลายพันธุ์ของโอมิครอนที่มีการแพร่ระบาดได้โดยง่าย นะครับในขณะที่โสมแดงฉลอง แปดสิบ ปีฮะคิมจองอิลฮะที่เมืองศูนย์กลางของเศรษฐกิจใหม่นะครับซัมจียอน เกาหลีเหนือเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดนะครับอายุ แปดสิบ ปีของอดีตผู้นำคิมจองอิลนะฮะบิดาผู้นำโสมแดงคนปัจจุบันยังมีการยิงสลุดและจัดคอนเสิร์ตที่เมืองใหม่นะครับซัมจียอนแต่ไม่ปรากฏสัญญาณว่าจะมีพิธีการสวนสนามของกองทัพหรือการทดสอบยิงขีปนาวุธเหมือนแต่เคยที่ผ่านมานะครับในขณะที่บาทหลวงก็งานเข้าฮะปรากฏว่าอ่านสวดผิดมา ยี่สิบหก ปีนะครับชาวคาทอลิกหลายพันอาจจะต้องรับศีลจุ่มใหม่ ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในสหรัฐอเมริกาหลายพันคนอาจจะต้องเข้ารับพิธีศีลจุ่มหรือศีลล้างบาปนะครับกันใหม่หลังจากโบสถ์พบว่าบาทหลวงคนหนึ่งใน แอริโซนานะครับอ่านบทสวดผิดไปหนึ่งคำมานานกว่า สามสิบ ปีซึ่งทำให้วิธีรับศีลนั้นไม่สมบูรณ์ก็มีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่ตำรวจอินเดียมีการจับกุมนะครับขุนแผนอินเดียนะครับหลอกแต่งงาน ผู้หญิงถึง สิบสี่ คนฮุบทรัพย์สินพร้อมทิ้งไปมีคนใหม่นะครับ ตำรวจรัฐโอริสาของอินเดียจับกุมชายวัย ห้าสิบ ปีเศษนะครับซึ่งตระเวนแต่งงานกับผู้หญิง สิบสี่ คนใน เจ็ด รัฐโดยหลอกเอาทรัพย์สินของฝ่ายหญิงมาเป็นของตนเองนะครับก่อนทอดทิ้งไปมีคนใหม่แต่งงานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง วัย ห้าสิบสี่ ปีเขาชื่อว่าพิทูนะครับและได้มีเมียคนที่สองในปี สองพันสอง มีบุตรทั้งหมด ห้า คนจากการแต่งงานทั้งหมด สอง ครั้ง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งผู้ผลิตปืน เลมิงตันนะครับจ่ายชดเชยจำนวน เจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ครอบครัวเหยื่อกราดยิงในโรงเรียนประถมเซนดีฮุดนะครับ บริษัทผู้ผลิตปืนเลมิงตันนะครับยอดยอมจ่ายเงินจำนวน เจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือ สองพันสามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ชดเชยให้แก่ครอบครัวเด็กนักเรียน ห้า คนผู้ใหญ่อีก สี่ คน ที่ปรากฏว่าเสียชีวิตจากการกราดยิงในโรงเรียนประถมเซนดีฮุดนะครับเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนับเป็นครั้งแรกที่ผู้ผลิตปืนยอมทำตามข้อตกลงแสดงความรับผิดชอบต่อเหยื่อในเหตุการณ์การกราดยิงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกัน นะครับในขณะที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนไม่เชื่อว่าข่าวรัสเซียถอนทหารออกจากชายแดนยูเครนนะครับชี้การรุกรานยังเป็นไปได้สูง ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับเร่งเร้าวิงวอนประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียให้ถอนทหารออกจาก ห่างจากยูเครนนะครับเตือนเสียงแข็งมอสโกอาจจะก่อความสูญเสีย และทำลายล้างที่ไม่จำเป็นและปูตินต้องเผชิญกับความเดือดดาลจากนานาชาตินะครับในการปราศัยของสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ ไบเดนระบุประมาณว่าเวลานี้สหรัฐทหารรัสเซียนะจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น นายได้ล้อมกรอบยูเครนพร้อมระบุในรายงานข่าวเกี่ยวกับการถอนทหารบางส่วนเป็นสิ่งที่น่ายินดีแต่มันยังไม่สามารถผ่านการตรวจสอบและการรุกรานที่ยังคงมีความเป็นไปได้สูง นะครับนอกจากนี้ไบเดนยังส่งเสียงเตือนรัสเซียว่า อย่ามีส่วนการโจมตีทางไซเบอร์ถ้า รัสเซียโจมตีไซเบอร์หรือพันธมิตรของเราอย่างเช่นโจมตีทางไซเบอร์ก่อความวุ่นวายแก่บริษัทต่างๆของเราหรือโครงการพื้นฐานสำคัญเราจะทำการตอบโต้นะครับเกี่ยวกับรายงานรัสเซียถอนกำลังทหารบางส่วนพ้นเขตติดกับยูเครนมันเป็นเรื่องที่ดีแต่เราไม่ได้ตรวจสอบเรื่องนี้ไบเดนกล่าวนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นการวิเคราะห์ของเขาบ่งชี้ว่าพวกเขายังคงอยู่ในสถานะคุกคามอย่างมากรุกรานยังคงมีความเป็นไปได้ อย่างชัดเจนนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยยอดผู้ติดเชื้อยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือรัฐบาลไทยนะครับก็มีรายงานในระยะต้นนะครับว่าจะใช้เป็นพืชเขาเรียกขอไปฮะเป็นการติดเชื้อท้องถิ่น นะครับเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วก็จะถือโอกาส นะครับที่จะไม่ทำการรักษาผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ให้รักษาตามสิทธิ์ของแต่ละคนคือการรักษาพยาบาลฟรีของแต่ละคนโดยอ้างว่าไม่มีเงินเพียงพอนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวในขณะที่สถานการณ์ของยูเครนนะครับซึ่งเป็นประเด็นร้อนๆนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งผมอธิบายหุ้นส่วนเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอด วันนี้เราคงได้เห็นในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนไว้ในเชิงงานสังเคราะห์เป็นไปไม่ได้เลยสหรัฐอเมริกาใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองเพื่อเล่นงานโจมตีรัสเซียวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียออกมายืนยันว่ารัสเซียไม่ต้องการสงคราม และพร้อมทำการเจรจากับฝั่งสหภาพยุโรปที่ทำการระรานรัสเซียเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย้ำอีกครั้งนะครับหลังจากที่ สหรัฐสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางยุโรปพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางโดยเฉพาะอัฟกานิสถานสหรัฐอเมริกาทำการเล่นงานอัฟกานิสถานด้วยการยึดเงิน นะครับของรัฐบาลของอัฟกานิสถานที่ฝากไว้ ใน ธนาคารของสหรัฐอเมริกาโดยอ้างว่าเงินนี้จะใช้ในการเยียวยาจากเหตุการณ์นายวันวัน นะครับที่ผ่านมาในปี สองพันหนึ่ง นะครับซึ่งส่งผลทำให้กลุ่มตาลีบันแสดงความไม่พอใจอย่างมากนะยึดกันหน้าตาเฉยหักดิบกันเฉยๆแบบนี้แหละ นะครับการเรื่องของทำสงครามนะครับซึ่งเป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าในเชิงงานสังเคราะห์นี่ยากเลยจะเกิดสงครามตอนนี้ก็คงชัดเจนนะบังเอิญฟลุกอย่างที่ผมบอกไว้ นะครับรัสเซียถอนกำลังวันนี้นะขณะที่ผมทำคลิปเป็นวันที่ถูกกำหนดว่าจะมีสงครามเกิดขึ้นซึ่งผมสังเคราะห์ไว้ล่วงหน้าไม่เกิดหรอก มีการวิเคราะห์กันว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามไม่เกิดยังไงก็ไม่เกิดนะรัสเซียรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะในฝั่งของสหรัฐอเมริกาใช้กลยุทธ์เพียงการยั่วยุเพื่อหวังจะได้เกิดสงครามเพราะถ้าเกิดสงครามขึ้นมาประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปจะมีเหตุในการรวมกันรุมกินโต๊ะแต่ที่ผ่านมา ในการรวมกันรุมกินโต๊ะทั้งซีเรียทั้งอัฟกานิสถานฝั่งนาโต้ฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งสหรัฐอเมริกาก็พ่ายแพ้สงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของประเทศไทยตกลงมันควรจะเป็นยังไง นะครับเรื่องของ บริการรักษาพยาบาลฟรีไม่ฟรี นะครับโรคประจำถิ่นไม่โรคประจำถิ่นนะครับผมอธิบายหุ้นส่วนเชิงสังเคราะห์นะครับโรคประจำถิ่นเนี่ยมีบางประเทศเริ่มทำอย่างน้อยหนึ่งประเทศแต่ยังคงไม่ประสบความสำเร็จองค์การอนามัยโลกยังคงยืนยันนะครับว่าโควิด สิบเก้า จะติดหนักต่อไปและผมเรียนย้ำและเรียนเตือนเรื่อง บี เอ วัน จะเกิดการแพร่ระบาดนะครับและหนักกว่าเดิมซึ่งตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยออกมายอมรับนะครับว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่า บี เอ วัน นะครับกำลังเป็นปัจจัยที่กำลังเกิดความวิตกและกำลังเริ่มเกิดการแพร่ระบาดอีกระลอกหนึ่ง การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้การปรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่หวังจะปรับให้เป็นโรคประจำถิ่นประจำถิ่นนะครับเป็นหลักคิดที่ผิดนะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนการปฏิเสธที่จะไม่รักษาพยาบาลฟรีให้รักษาพยาบาลตามรูปแบบต่างๆนะครับตามสิทธิ์ที่รับไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทประกันสังคมประกันชีวิตของใครของมันเนี่ย นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันขัดหลักต่อรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รัฐบาลทำขึ้นมาถ้าไม่ยอมทำเหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงรูปแบบไม่ยอมรักษาพยาบาลฟรีให้ใช้ตามสิทธิ์สิ่งที่ตามมารัฐบาลมีโอกาสที่จะกระทำผิดรัฐธรรมนูญและมีโอกาสถูกฟ้องร้องมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน